เมื่อมนุษย์แม่ต้องทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งการตัดต่อวีดีโอส่งการบ้านให้กับลูก คุณแม่บางท่านยังตัดต่อวีดีโอไม่ได้ เกิดความกังวลใจ ต้องไปหาคนนู้นคนนี้ช่วยตัดต่อให้ วันนี้นะคะ เราก็เลยมาสอนวิธีการใช้แอป Capcut ในการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้น ด้วยมือถือเท่านั้นค่ะ เป็นแอปที่ไม่ยากเลยอะค่ะ ใครๆก็ทำได้แน่นอนค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะคุณแม่ ลุย สำหรับท่านที่ยังไม่ดาวน์โหลดแอป Capcut นะคะ ให้เข้าไปดาวน์โหลดแอป Capcut ที่ Play Store ได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่ดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปที่แอป Capcut นะคะ มันจะขึ้นให้เราบวกโปรเจกต์ใหม่ กดบวกโปรเจกต์เลยค่ะ แล้วก็เราก็ไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะเอามาตัดต่อนะคะค่ะ ด้านล่างมันจะมีตัวเลือกเครื่องมือให้ใช้งานเยอะแยะเลยนะคะ แต่วันนี้จะสอนเครื่องมือเบื้องต้นก่อน ขั้นแรกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยบางทีวิดีโอที่เราทำมาน่ะมันอาจจะยาวเกินไปนะคะ เครื่องมือตัวแรกของเราก็คือตัวนี้ค่ะ คือการตัวที่สามารถตัดวิดีโอในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมาคลิกหนึ่งครั้งที่วิดีโอที่เรานำเข้าเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะขึ้นขอบขาวๆให้นะคะในตัววิดีโอของเรา สมมุติว่าเราลองเพลย์ไปแล้ว แล้วก็ส่วนนี้มีส่วนที่เราไม่อยากได้นะคะ เราก็คลิกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วก็แยกส่วนกับตัวนี้ค่ะ ตัวที่ขีด2ขีดแรกสุดนะคะ แล้วก็กดลงไปนะคะแอปมันจะทำการแยกตัดแยกวิดีโอให้เรานะคะ แล้วเราก็เลือกเลื่อนไปว่าเราไม่ต้องการจากส่วนไหนถึงส่วนไหนนะคะ ลองเพลย์ดูก็ได้ ถ้าเราต้องการเพลย์ก็กดปุ่มเพลย์ตรงนี้นะคะ ว่าส่วนไหนที่เราไม่ต้องการ แล้วเราก็หยุด แล้วก็แตะอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดแยกส่วน ในส่วนที่เราไม่เอานะคะ เราก็ไปคลิกในส่วนที่เราไม่เอา แล้วก็ไปที่ลบค่ะ เมนูลบด้านขวาเนี่ยนะคะค่ะเนี่ยค่ะ มันก็จะลบวิดีโอในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ อันนี้ได้ไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเบื้องต้นก็คือการเพิ่มสปีดให้กับวิดีโออะค่ะ บางครั้งวิดีโอของเราอาจจะยาวเกินไป อย่างบางคนต้องการส่งวิดีโอทางไลน์แล้วก็วิดีโอของเราเนี่ยมันยาวเกินไป เราก็อาจจะเพิ่มสปีดในบางส่วนของเราได้นะคะ กดเข้าไปที่ตัววิดีโอหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเครื่องมือตัวที่2เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็กดลงไปตัวแรกอีกหนึ่งครั้ง เลื่อนมาทางขวามือว่าเราจะต้องการสปีดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตรงนี้มันเลื่อนได้ค่ะ สมมติอันนี้เอาสัก3กดเครื่องหมายถูก ดูนะคะวิดีโอของเรามันจะเร็วขึ้น มันจะเพิ่ม speed ตรงนี้เราก็เพิ่มลดตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ อ่ะตัวที่2แล้วค่ะ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นในการทำวิดีโอบางครั้งเวลาเราต้องการส่งวิดีโอเนี่ยอย่างคุณแม่เนี่ยบางทีเราก็เพิ่มข้อความอะไรลงไปได้นะคะ ติ๊กที่ตัวเมนูข้อความเมื่อกี้ค่ะนี่ตัวทีเนี่ยนะคะ แล้วก็เพิ่มข้อความ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปค่ะ กดเครื่องหมายถูก สามารถย่อผิด ถ้าพิมพ์ผิดก็เข้าไปแก้ไขได้นะคะนี่ double click เข้าไปแล้วก็แก้ไขที่เราพิมพ์ผิดได้ กดเครื่องหมายถูกอีกครั้ง เลื่อนไปเลื่อนมาว่าเราจะวางตำแหน่งไหนได้เลยนะคะ ตัวเครื่องมือแล้วก็ นี่นะคะเราสามารถเปลี่ยนสีตัวอักษรได้ด้วย นี่ค่ะ เปลี่ยนสีตัวอักษรอะไรตรงนี้ได้ ค่ะเมื่อเราต้องการสีนี้แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก นะคะอันนี้คือสอนเบื้องต้นก่อนนะคะเดี๋ยวลึกๆเนี่ยมันจะต้องมีเอฟเฟกต์อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้เกี่ยวกับตัวอักษรนะคะแล้วก็เราก็สามารถเพิ่มดนตรีเพิ่มเสียงเพลงอะไรเข้าไปได้นะคะเลือก เมื่อกี้เลือกตัวเนี้ยค่ะที่เป็นตัวโน้ต แล้วก็เลือกตัวแรกตัวนี้ เลือกเพลงขึ้นมาสักเพลงที่เรากดฟังดู เนี่ยค่ะแล้วก็กดเครื่องหมายบวกเพิ่มเพลงเข้าไป แค่นี้คุณแม่ๆก็สามารถเอาวิดีโอของลูกเนี่ย ในการเรียนออนไลน์ของลูกถ้าคุณครูสั่งให้ทำการบ้านแล้วก็ตัดต่อวิดีโออะไรเนี่ย3อย่างนี้ค่ะที่แนะนำเลยก็คือการตัดต่อในส่วนที่เราไม่ต้องการเพิ่มข้อความแล้วก็เพิ่มเสียงดนตรีเข้าไปแค่นี้คุณแม่ๆก็สามารถ ส่งการบ้าน ให้ลูกๆได้อย่างสวยงามได้แล้วอะค่ะฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับพี่ก้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะแล้ว EP หน้าเราจะมาลงลึกในแต่ละตัวกันค่ะกดติดตามไว้เลยนะคะขอบคุณค่ะ